มันต้องรอฟองกูดาวฟอง15 วิเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ มีกูดาวฟองแล้วก็ พี่โอเซตแก๊สเฮียแต่ละคนมาทำไมเนี่ย
<laughs>
เฮียเอ้ย เฮ้ยมันมา
เฮ้ยมันมา
ทำอะไรกันเหรอตรงนั้นอ่ะ
มันฆ่ามามันฆ่ามามันฆ่ามา
กี่คนอ่ะสี่คนโอเค
สี่
วิ่งตามวิ่ง
ห้าคน
คนสี่คนเทียบ6เทียบ7เทียบ7
ตามให้
มันจะมาขวาไหม
มีอาเคนด้วย
มันก็แรงอ่ะ เออมันลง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 
ลงมาลงมาลงมาลง
มันลงระวัง
เราไหวเหรอเราเซตแก๊สกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เอาดิเอาดิ ถ้าไหวก็ไหวเอาดิ
มาตีนี่ไปแล้วมาตีนี่ไปแล้ว
ผมแล้วผมลงละ
ลงลงลง
นี่รอนี่รอให้นี่รอให้นี่รอให้
เอาใครก่อนเลือกเอา
ใจปะวะไปด้วย
พาอยู่ไหน
อ๋อ
ชื่อตัวบีอ่ะตัวบีน้ำหน้า
เนเจอร์เนเจอร์เนเจอร์ตัวข้างล่างข้างหลังผมข้างหลังผม
แบวิดอ่ะ แบนิต
ไหนอะเอาไงอะเอา3
ไปผมรออยู่
2 1ไป
มันสลิกมันสลิก
ลิกนะ
ตัว
พี่ตัดบัฟมาแล้วตัดบัฟไอ้นี่มาแล้ว10 วินะพร้อมแล้วบอกมัน OC นะ
มัน OC มัน OC
เราไปช่วย
พี่ใบ
หมูหนีไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยโดนไฟว่ะ
ดึงมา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 ได้ปะได้ปะ ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคอมมิต
ผมจับผมจับจับ ผมจะออกผมจะออกผมจะออก โดนที่อะไรเดินไม่
จับแล้วจับแล้วจับแล้วไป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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เมดเมดเมดตายหนึ่งเอา
ที่อะไรสัตว์
หนีหนีหนีเอาตัว
มันติดคอมแบทมันติดคอมแบทมันติดคอมแบท
มันหนีมันหนีมันหนี
ติดคอมแบทอยู่แต่คอมแบทอยู่
ได้หมด
ไปหมดชัวร์ป่ะตัวบนได้ป่ะ
ปากตายหมด
ได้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 
หมดหมดหมด
เยี่ย
โซเฟียสู้เลยโซเฟียสู้เลย
จับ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  ข้างบนข้างบนฟาร์
หน้าวับหน้าวับ
มาขวาบนมา
มิ่งฟาร์มิ่ง
หน้าวับ
ขวาบน
สวนเราเข้าไม่ได้มัน
เอ้ยมันเข้าคอมแบทอีกรอบนึง เอาดิกูเทเลียนสวนคุยอะไร
สวนเรามันเข้าไม่ได้แล้ว
เย็ดแม่
ลองมาดูเรื่องมันดูเรื่อง
เฮ้ยระวังมันคาร์วิ่งนะเว้ยมัน
เย็ดแม่เกิดที่อะไรขึ้น
อะไรมาโอซงโอซีเหรอโอซีเหรอเอ้ยลบบัฟลบบัฟแล้วลบบัฟแล้วลบบัฟลบบัฟลบบัฟ
ปาดนะเว้ยระวังมันปาดนะเว้ย เอ้ยมันระวังมันปาดนะเว้ยระวังมันปาดนะเว้ย
มันไม่มีบัฟ
ร้อยร้อยร้อยจบเก็บเก็บเก็บ
มึงไม่รู้จักมึงไม่รู้จัก
ดีนะว่ากูยัง
ไม่เท่าไหร่อะ
มึงไม่รู้จักกูซะแล้วไอสัตว์กูพระเก่าไอ้เหี้ย
เข้ากลับมาได้เฮีย
ช่วยเก็บหน่อยไม่ไหวไอ้เหี้ยหนัก
มันมีหมู
รับไม่ได้
Thanks for donation
ไม่ใช่มีหมูหนีไปตัวนึง
เย็ดแม่
มีหมูไม่รู้ว่าขี่หมูวิ่งออกไปวับ
หมู
เย็ดแม่ใส่
แบบคนละ
หมูไม่
รองเท้าเหี้ย
แก๊งคนละแก๊ง
หมูไม่น่าใช่กลุ่ม
อะไรเนี่ย
หมูคนละแก๊ง
มันนะไม่มันไม่มี
แล้วแก๊งเหรอ
6-4ไอ้สัตว์เทียบ10คืออะไร
หมู ดูเดินหนักเหรอ
ดีนะวิ่งมาด้วยสัตว์ได้อยู่
เลยเก็บเลย
เฮีย
แบงค์เลยแบงค์เลยอย่างนี้แบงค์เลย
แบงค์ดิครับรอ
รีบออกนะ
แม่งเอ้ยเอาเซต
เฮียอะไร
รีบออกนะเดี๋ยวมันหมด
แก๊ง ไปสู้เซตหมู
เหลือไว้เหลือศพ
ว่ะ
ใน
ไว้ให้มันกลัว
ตัวที่2 ล้านนี่เฮีย
เหลือศพไว้ให้มันกลัว
คนอื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ในตัวที่2
เหลือนะ
ล้าน
กลับเลยกลับเลย ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไฟไอ้เหี้ยเมดไฟกวนส้นตีนในสัตว์เนี่ย
ไอสัตว์ มึงเอากูคนแรกก็จบแล้วไอ้เหี้ยไอ้เด๋อ
เหี้ยหนักเลยสัตว์
นี่พกโอซีแล้ว <laughs> ลั่นเลย